ดูครับ ดูครับ เอาแล้วครับ เดินเข้าหาครับ ขยับขยับดูโอ้ยศอกโทนไม่ถึงตีขวามาครับ ยัดซ้ายมาโทน ตีขวามาหนึ่งสยาม ดู ไม่ถึง ดูครับ โอ้ยสอบไปหนึ่งสยาม ดูครับ ต่างคนต่างหยุดนาน เอาแล้ว แต่ประเภทอาวุธเนี่ยหนักทั้งคู่ศอกมาหน้าสะบัดเหมือนกันเสียบซ้ายแม่ถูกใจเจนกลงสูบแล้วเจพึ่งนั่งไม่ติดเอาดูครับ ดูของใครครับดูเลงแล้วเลงแล้ว ซ้ายไม่เด้ง จิ้มขวามาโทน ดูครับเสียโอ้ยศอกขวาหนึ่งสยาม นี่ครับศอกมาโอ้ยมาดิครับมาดิครับ มาดิครับ นี่ครับโอ้โหช่างเปาศอกไปไม่เด้งหวาดเสียวแล้ว
โอ้โหคงต้องยอมรับเลย ประเภทเก๋าด้วยกันทั้งคู่ เล่นของมีคมหนักๆทั้งนั้น โอ้ยอยู่นอกไม่ได้ถอยชนนายกนี้ หนึ่งสยาม น้ำเงินโทนหิ้วล็อกรัดแทง
มีตำหนิจนได้ครับ โอ้โห พยายามจะเปิดแผลให้กว้างขึ้น อีกแล้วครับเหลี่ยมตัวเนี่ยครับ โอ้ยลำตัวสอบกกหูอุ้ยดูครับ แหม โอ้
โอ้ยโดนศอกขวานะ
เชิญคุณหมอ
อ่า ตระกูลเพชร คือกนกเอาไปในยกที่สามนะ